ณ กาลครั้งหนึ่งนานยิ่งนัก เมื่อกาลเวลายังหมุนไปอย่างเชื่องช้า โลกมนุษย์ยังมิได้ถูกกั้นด้วยเขตแดนแห่งอารยธรรม ทะเลทั้งเจ็ดยังเชื่อมโยงกันเป็นผืนเดียว ป่าไม้หนาทึบแผ่กว้าง และท้องฟ้าเปิดโล่งไร้สิ่งปนเปื้อน มีเพียงเสียงแห่งธรรมชาติที่บรรเลงเป็นท่วงทำนองนิรันดร์ แต่ในเงามืดของความสงบนี้ ได้บังเกิดภัยร้ายที่ไม่มีผู้ใดคาดถึง ปรลัยแห่งมหาอุทกภัยกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงัน สรรพสัตว์และสรรพชีวิตจะต้องจมหายไปในมหาสมุทรเวิ้ง ในยุคนั้นมีฤาษีนามว่า สัตยวรัต ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรม ผู้สละบัลลังก์แล้วบำเพ็ญพรตอยู่ ณ ริมแม่น้ำกฤตมัลลา ท่านถือพรตมังสวิรัติ สวดมนต์บูชาพระวิษณุทุกเช้าเย็น หวังให้บรรลุญาณสูงสุดในชีวิต เช้าวันหนึ่งขณะที่สัตยวรัตตักน้ำจากแม่น้ำขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีสรงน้ำ ก็ได้เห็นปลาตัวน้อยสีทองอยู่ในภาชนะไม้ของตน ดวงตาของปลาคู่นั้นทอแสงประหลาด ราวกับมีปัญญาญาณสูงส่ง โอ้ฤาษีผู้มีเมตตา ได้โปรดเมตตาข้าเถิด ปลาน้อยกล่าววาจาด้วยเสียงอันไพเราะ ซึ่งมนุษย์ทั่วไปมิอาจเอื้อนเอ่ยได้ ฤาษีสัตยวรัตตกตะลึงในสิ่งอัศจรรย์เบื้องหน้า แต่เพราะมีจิตใจเปี่ยมเมตตา ท่านจึงตอบกลับว่า เจ้าเป็นใครกัน เหตุใดจึงพูดได้ประหนึ่งมนุษย์ ปลาน้อยกล่าวว่า ข้าเป็นสิ่งมีชีวิตอ่อนแอในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ หากท่านปล่อยข้าคืนสู่สายน้ำ ข้าจะต้องตกเป็นเหยื่อของสัตว์ร้าย ได้โปรดเถิด ท่านจงช่วยชีวิตข้าด้วย สัตยวรัตจึงนำปลาน้อยกลับไปเลี้ยงในบ่อใกล้อาสม ทว่าทันทีที่ย้ายไปอยู่ในบ่อ ปลาน้อยกลับเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเต็มพื้นที่บ่อในเวลาเพียงคืนเดียว โอ้ฤาษีผู้มีเมตตา บ่อนี้คับแคบเกินกว่าจะรองรับร่างกายข้าแล้ว ได้โปรดช่วยข้าย้ายไปสระใหญ่เถิด สัตยวรัตจึงย้ายปลาน้อยไปยังสระใหญ่ ทว่าปลาน้อยยังคงเติบโตต่อเนื่อง จนสระใหญ่ก็ไม่อาจรองรับมันได้อีก ด้วยความสงสัยในความเหนือธรรมชาติของปลานี้ สัตยวรัตจึงกล่าวว่า เจ้ามิใช่ปลาธรรมดาแน่ บอกความจริงแก่ข้าเถิด ปลานั้นเผยร่างแท้เป็นปลายักษ์มหึมาสีทอง ดวงตาทอประกายดั่งพระสุริยัน และกลางหน้าผากมีดอกบัวสว่างไสว สัตยวรัตเอ๋ย บัดนี้เจ้ารู้แล้วว่าข้าเป็นผู้ใด ข้าคือพระวิษณุ ผู้ปกป้องสรรพชีวิตทั้งปวง พระวิษณุในรูปมัตสยอวตารตรัสบอกถึงมหาอุกภัยใหญ่ ซึ่งจะมาถึงในไม่ช้า และมีเพียงผู้ที่เตรียมตัวเท่านั้นจึงจะรอดพ้น เจ้าจงสร้างเรือขนาดใหญ่ แข็งแรงพอสำหรับเจ้าพร้อมกับเมล็ดพันธุ์แห่งพืชทั้งหลาย สัตว์นานาชนิด และมหาคัมภีร์พระเวททั้งปวง เมื่อน้ำท่วมโลกแล้ว ข้าจะปรากฏกายอีกครั้งในร่างปลายักษ์มาผูกเชือกเรือของเจ้ากับเขาแห่งข้าด้วยนาควาสุกี เจ้าจะปลอดภัยจนกว่าสายน้ำจะลดคืน สัตยวรัตรับพระบัญชา แล้วเริ่มต้นเตรียมการตามคำสั่งของพระองค์ เมื่อถึงวันกำหนด น้ำฝนตกลงอย่างต่อเนื่อง มหาทีเอ่ล้นจนท่วมผืนปฐพีทั้งสิ้น เมฆดำบดบังแสงตะวัน โลกทั้งใบจมหายกลายเป็นมหาสมุทรเดียวไร้ขอบเขต ท่ามกลางคลื่นยักษ์และสายลมบ้าคลั่ง เรือของสัตยวรัตลอยทวนคลื่นอย่างมั่นคง จากใต้ผืนน้ำ พระมัตสยะปรากฏขึ้น รูปร่างยิ่งใหญ่ ตระการตา ยาวสุดขอบสายตา เกล็ดทองส่องประกายประหนึ่งเพชรน้ำงาม เขาของพระองค์สูงเด่นดังยอดเขาหิมาลัย นาควาสุกี ราชานาคผู้มีฤทธิ์เลื้อยมาจากบาดาล ใช้ร่างของตนเป็นเชือกผูกเรือกับเขาของมัตสยะไว้มั่นคง กลางมหาสมุทรนั้นเอง เหล่ามหาปีศาจทะเล นาคดำ และสัตว์ประหลาดแห่งความมืดพยายามโจมตีเรือด้วยความโลภหมายช่วงชิงมหาคัมภีร์พระเวท แต่พระมัตสยะใช้หางยักษ์ของพระองค์ปัดป้อง คลื่นสูงเสียดฟ้า ถาโถมไปทุกทิศ แต่เรือนั้นยังมั่นคง เมื่อวันเวลาผ่านไป น้ำเริ่มลดลง ดินแดนเริ่มโผล่พ้นผิวน้ำดังเดิม ในที่สุด พระมัตสยะจึงมอบพระเวทคืนแก่ฤาษีสัตยวรัต พร้อมสั่งสอนธรรมะและศีลธรรมใหม่ให้ฟื้นฟูโลกมนุษย์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เจ้าคือมนุษย์คนแรกแห่งยุคใหม่ เจ้าจะตั้งหลักฐานแห่งธรรมะ สร้างมนุษยชาติขึ้นใหม่ด้วยสัจจะ ศรัทธา และความเมตตา ฤาษีสัตยวรัตน้อมศีรษะกราบพระวิษณุ พร้อมกล่าวถวายสักการะ ข้าแต่พระผู้ปกป้อง ข้าจักสืบทอดพระประสงค์ให้สมบูรณ์ ขอพระองค์ทรงสถิตเหนือโลกตลอดกาล พระมัตสยะจึงหลอมรวมร่างกลับคืนสู่พระวิษณุบนไวกุณฑโลก ทิ้งไว้เพียงตำนานแห่งความรอดพ้นจากมหาอุกภัย ที่จะถ่ายทอดไปชั่วกัปชั่วกัลป์